สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด พบชายชาวต่างชาติ ชูป้ายต้านบิ๊กป้อม กลางเมืองระนอง หนึ่งกันยายนผู้สื่อข่าวรับแจ้งจากชาวบ้านว่า มีชายชาวต่างชาติเดินถือกรอบรูป ใส่กระจกพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี รักษาการแทนนายกรัฐมนตรี นั่งบริเวณเกาะกลางถนนสุขุมวิท สี่แยกไฟแดงตะพง ตำบลตะพง อำเภอเมืองระยอง บางครั้งก็เดินชูรูปภาพ มีขนาดกว้างประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร สูง เจ็ดสิบ เซนติเมตร ลักษณะมีเส้นสีแดงกากบาทที่รูปดังกล่าว เดินไปเดินมาท่ามกลางรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปผ่านมา ทำให้คนขับรถยนต์ต้องหันไปมอง ชาวบ้านแจ้งว่า ฝรั่งชาวต่างชาติคนดังกล่าวนั้น รูปร่างสูงใหญ่ สวมแว่นสีดำ ใส่เสื้อกล้ามสีขาว นุ่งกางเกง ขาสั้นสีดำ ใส่รองเท้าสีน้ำเงิน นั่งพักอยู่ริมถนน เกาะกลางถนน นำกรอบรูปภาพของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ วางพิงอยู่ข้างๆตัว จากนั้นก็ลุกขึ้น ชูกรอบรูปเดินไปเดินมา ก่อนจะวิ่งขึ้นรถที่จอดไว้อยู่ริมถนน ขับออกไปโดยไม่รู้จุดประสงค์ของฝรั่งคนนี้ว่า มายืนถือกรอบรูปภาพของพลเอกประวิตรด้วยเหตุผลอะไร ชาวบ้านกล่าวต่ออีกว่า เมื่อ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาฝรั่งคนเดียวกันก็ได้ยืนชูกรอบรูปของพลเอกประวิตรที่บริเวณสี่แยกไฟแดงใกล้กับโรงแรมที่ชื่อดังของเมืองระยองมาแล้ว สอบถามชาวบ้านร้านค้าบริเวณ หาดแม่รำพึง ตำบลตะพง อำเภอเมืองระยอง กล่าวว่าบริเวณชายหาดแม่รำพึงนั้นจนถึงบ้านก้นอ่าว ฝรั่งต่างชาติมีภรรยาชาวไทย เช่าห้องแถว ค้าขายอาหาร ขายของ ขี่รถจักรยานยนต์ พ่วงข้าง บริเวณชายหาด เนื่องจากมีร้านบาร์เบียร์หลายสิบแห่ง กลุ่มพวกนี้น่ะ พักอาศัยอยู่กันมานาน และไม่ทราบชื่อฝรั่งคนดังกล่าวแต่อย่างใด
ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองความเด่น ประวิตรวงษ์สุวรรณ เหนือซากประยุทธ์จันทร์โอชา มองในมุมมองของเชิงกลยุทธ์ ผ่านกระบวนการบริหารจัดการในแต่ละจังหวะก้าวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หลังสถานการณ์เมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สร้างความเด่นชัด เป็นความเด่นชัดไม่เพียงความพร้อมในทางการเมือง หากที่สำคัญเป็นอย่างมาก คือความพร้อมในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายิ่งแตกต่าง ในทางการเมืองพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ในฐานะที่เคยเป็นประธานยุทธศาสตร์ และทะยานเข้ามาอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ มีฐานที่มั่นของตนเองสร้างมากับมือจากการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคพลังประชารัฐแม้มิได้เป็นอันดับที่หนึ่งแต่ก็เทียบเทียมใกล้เคียงกับพรรคเพื่อไทยและเหนือกว่าพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์ ขณะเดียวกันเมื่อมีความจำเป็นที่ต้องทำหน้าที่ในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็พร้อมมีศักยภาพของตนเองอย่างรวดเร็วเป็นที่ประจักษ์ จุดต่างกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างแหลมคมที่สุดนั้นก็คือความสามารถในการประสานและทำงานร่วมกับฝ่ายอื่น ยืนยันว่าในกลุ่มสามปอคนนี้คือ หัวหน้าตัวจริงและเสียงจริงคำถามที่ตามมาก็คือทั้งๆที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคือผู้ก่อรูปแห่งกลุ่มสามปอทะยานจากบุรพาพยัคฆ์เข้ายึดครองและดำรงอยู่ในสถานะผบ.ทบ.อย่างงดงาม แม้เมื่อร่วมงานกันกับพรรคประชาธิปัตย์เพื่อตั้งรัฐบาลภายหลังคำสั่งยุบพรรคพลังประชาชน ก็เป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแม้เมื่อหลังรัฐประหาร สองห้าห้าเจ็ด ก็อาศัยเครือข่ายและความสัมพันธ์ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในการประสานงาน ทำไมจึงไม่เป็นนายกรัฐมนตรีเสียเอง ทำไมจึงต้องผลักดันรุ่น ให้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งที่อยู่ในฐานะเป็นพี่ใหญ่และมีศักยภาพเหนือกว่าอย่างเด่นชัด ยิ่งผ่านสถานการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมคำถามนี้ยิ่งดังกระหึ่ม ยิ่งกว่าหลังรัฐประหารเมื่อ สองห้าห้าเจ็ด ยิ่งกว่าหลังการเลือกตั้ง สองห้าหกสอง เหตุใดเพียงหนึ่งสัปดาห์หลังสถานการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมจึงได้ก่อให้เกิดคำถามตามมาอย่างมากมายทั้งในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีและเรื่องของการยุบสภา เท่ากับมองข้ามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแทบสิ้นเชิง ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่มีเจตนาหรือความต้องการที่จะบ่อนเซาะและทำลาย เป็นจุดบนซากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยแท้จริงความคืบหน้าล่าสุดทักษิณยินดีให้เช่าบ้านถ้าประยุทธ์ต้องลี้ภัยชี้โดนเช็คบิลหรือไม่ต้องถามประวิตร สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือโทนี่วูดซัม ตอบคำถามผ่านแคร์ทอล์ก เอ็กซ์ แคร์คลับเฮาส์ในหัวข้อประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วไงต่อถึงจุดจบทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์แล้วจะโดนเช็คบิลหรือไม่ว่า ผมไม่ทราบคุณประยุทธ์วงเล็บพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคุณประวิตรไม่รักก็ต้องรักกันเพราะคุณประวิตรน่ะเป็นรุ่นพี่และคุณประยุทธ์ก็นับถือมานานแต่พอตอนหลังมาน่ะอาจมีการขัดใจกันบ้างน่ะ แต่เพื่อสังคมก็ต้องคุยกันไว้ถามว่าคุณประยุทธ์จะโดนเช็คบิลหรือเปล่า ต้องถามคุณประวิตร เพราะคุณประวิตรน่ะเป็นคนคัดสรรคนไปลงในองค์กรอิสระเยอะแยะไปหมดน่ะ ซึ่งก็ดูยากไม่อยากจะวิจารณ์มาก เมื่อถามถึงโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะลี้ภัย หรือโดนบีบให้ออกจากประเทศคุณทักษิณกล่าวว่าเป็นคำถามที่ดีแต่ตอบยาก เพราะความเป็นธรรมของบ้านเราน่ะมันหายาก ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรนะ แต่ถ้าต้องมาก็มาเช่าบ้านผมอยู่ได้ แล้วผมน่ะจะกลับไปแทน เมื่อถามถึงโอกาสที่จะเกิดการรัฐประหาร คุณทักษิณกล่าวว่า คิดว่ายากขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะประชาชนน่ะเจ็บปวดมานานมากกว่าสิบปี การเกิดรัฐประหารสองครั้ง และครั้งนี้น่ะเป็นการสอนบทเรียนให้ประชาชนได้ดี ว่าแปดปีน่ะช้ำมาก ช้ำทั้งประเทศ ช้ำทั้งประชาชน และถ้ายังอยากจะยื้อกันต่ออีก ในฐานะที่ผมก่อตั้งไทยรักไทยมาก่อน อยากบอกว่ายิ่งอยู่นานยิ่งเป็นผลเสียต่อประชาชน แต่พรรคเพื่อไทยชนะง่ายขึ้นเยอะ แต่ให้เอาเงินมาแจกน่ะ คนก็ไม่ชื่นชมเพราะเขาอยากได้อนาคตมากกว่า ความคืบหน้าล่าสุด โฆษกประชาธิปัตย์ซัดสสพลังประชารัฐ ยุประวิตรดึงเกษตรพาณิชย์สองกระทรวงใหญ่กลับคืน ยี่สิบเก้า สิงหาคม นายราเมศ รัตนชเวง โฆษกประจำพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่นายสัณหพจน์ สุขศรีเมือง สสจังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐ เสนอให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี รักษาการนายกรัฐมนตรี ดึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงพาณิชย์ไปอยู่ในความดูแลของพรรคพลังประชารัฐ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการทำงานของรัฐมนตรีในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ถือได้ว่าประสบความสำเร็จ เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและส่วนรวมเป็นอย่างมาก ทุกนโยบายที่ประกาศทำได้จริงและสำเร็จ และเงื่อนไขในการเข้าร่วมรัฐบาลข้อหนึ่งที่สำคัญ คือการผลักดันโครงการ การประกันรายได้ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเป็นผลสำเร็จ พรรคทำงานอย่างเป็นระบบมีกระทรวงพาณิชย์เข้ามาช่วยในเรื่องของการตลาด ให้กับพี่น้องเกษตรกร คือเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาด และนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ ประชาชนพี่น้องเกษตรกรนั้นได้ประโยชน์ การที่นายสัณหพจน์ออกมาพูด จึงไม่ค่อยให้ความสำคัญในหลักการที่คนเรานั้น เวลาคำพูดออกจากปากแล้วจะต้องตรึกตรองอย่างมีเหตุผล มีวุฒิภาวะ ถ้าขยับปากอย่างเดียวน่ะไม่ผ่านหลักคิดดังกล่าว ก็ให้ประชาชนให้คำตอบ ส่วนพลเอกประวิตร ถ้าจะทำตามข้อเสนอของนายสัณหพจน์ที่อยากให้มีการปรับสองกระทรวงดังกล่าว ก็ให้รีบแจ้งมานายราเมศกล่าว